แม่เองก็ไม่ใช่ จะสอนหากินนมแห้ง ไอ้เหมียวมันก็ใจดี ตะวัน นายเฉาก๊วย ฮะ ก๊วย อืม คุณชายสลิดเนาะ แต่นี้ก็ชอบอยู่ข้างนอกแล้ว ก็ไม่ชอบอยู่ในห้อง ชอบมาอยู่ในคอกใหญ่ ไข่ของพี่แฝด พี่เตี้ยม อืม เอา <laughs> อันนี้ใคร อันนี้มิวน้อย นอนกันจัง แม่มันไปไหนวะ คาเฟ่ไปไหนเนี่ย เออ แม่คาเฟ่ของน้องไปไหนวะ โอ้ย นอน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 นี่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 ขู่ละอันนี้นี่นี่นี่ อืม อืม จับหน่อยจี ไหนมาชมความน่าเกลียดน่าชังหน่อยจี มาชมหน่อยสิคะ อืม ชมความน่าเกลียดน่าชังหน่อยสิคะ <laughs> เออตกใจตกใจตกใจ อ่ะนอนลูก <laughs> เอาไหนแม่คาเฟ่เธอไปไหนอะ เออ คาเฟ่ ไปไหนแล้ว ตอนนี้อ้อยก็เตรียมข้าวสารหมาแล้วก็อาหารหมาที่จะไปมอบให้ลุง ที่สงขลานะคะ ลุง ที่ขาขาดนะคะ เตรียมของไว้พร้อมแล้วก็เหลือแค่ เก็บงบรวบรวมงบค่ารถให้ครบ ตอนนี้งบก็ยังขาดอยู่อีกพันหนึ่งนะคะ ถึงจะพอค่ารถ ก็ขอความอนุเคราะห์จาก ท่านที่พอจะมีกำลังทรัพย์ช่วยสมทบ งบที่ยังขาดอยู่อีก หนึ่งพัน บาทให้ได้ครบด้วยเถอะค่ะ อ้อยจะได้รีบเอาอาหารไปให้ลุง จะได้ไปรีบ รับเด็กน้อยมาที่บ้าน หมายถึงน้องเหมียวตัวน้อยอะค่ะ แล้วก็รับ แม่หมาลูกอ่อนที่ทั้งหมดสิบชีวิตน่ะมาไว้ที่วัด เพราะว่าเดี๋ยวพออีกสักสองวันน่ะ สีหมอกก็ต้องไปหาหมอตามนัด เพราะว่าหมอนัดหนึ่งอาทิตย์นะคะ หลังจากการ หลังจากที่ไปตรวจเมื่อวันก่อน ก็หมอนัดอีกทีวันที่สอง อ้อยก็ตั้งใจว่าเออวันที่สองเนี่ยถ้าเกิดอ้อยมีงบพอน่ะ พอที่จะ เอ่อ เหมารถพี่เข้าไป อ้อยก็จะพาไอ้บุญรอดไปด้วย จะได้ให้หมอดู เพราะหมอก็นัดมันด้วยไง แล้วก็จะให้หมอดูเรื่อง หูรูดมันด้วยว่าทำไมมันถึงขับถ่ายเรี่ยราดแบบนี้อะค่ะ แต่สมมติว่าถ้าวันที่สองอ้อยไม่มีงบที่จะเหมารถพี่เขาอะ อ้อยก็คงจะทำได้เพียงแค่ พาน้องสีหมอกใส่กระเป๋าแมวแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ คือถ้าแมวอะเราใส่กระเป๋าได้ไง มัน มันพาไปกับมอเตอร์ไซค์ได้ แต่หมามันไม่ได้พายังไง ก็เดี๋ยวของสีหมอกก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็เลยจะรีบจัดการเรื่อง เอ่อ หมาแมวที่สงขลาให้เสร็จก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงคิวของสีหมอก ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ที่มีพอจะมีกำลังทรัพย์ ช่วย ในเรื่องค่ารถหน่อยนะคะ ขาดอีกหนึ่งพันก็จะครบพันเจ็ดแล้วอะค่ะ พ่อจะได้รีบเดินทางไป สงขลาจะได้ทำให้มันเสร็จๆเนาะ ไหนๆก็ มาเดินทางมาครึ่งทางแล้ว ทำไมอะลูก โอ้ร้องร้องร้องทำไม คาเฟ่อยู่ไหนอะลูก ให้ไปหาคาเฟ่ก่อนนะครับว่าไปไหนแม่มัน